สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิดปุ่นปันพบกับปนิดอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ปนิดมีกระถางสวยๆแบบนี้มาฝากค่ะ เนี่ยค่ะ
ป้านิดใช้เป็นผ้าฝ้ายตัดเป็นวงกลมนะคะผ้าฝ้าย2ชั้นตัด ก้นกระถางให้เรียบร้อย จากนั้นป้านิดก็ใช้เป็น พลาสติกทรงกลมแบบนี้ หุ้มด้วยถุงพลาสติก อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยปูนผสมเสร็จนะคะ ปูนผสมเสร็จผสมไม่ให้เหลวหรือข้นจนเกินไป จากนั้นก็นำผ้าลงไปขยำกับปูนนะคะ ขยำกับปูนให้เข้ากัน แบบนี้เลยนะคะ พยายาม ให้ปูนเข้ากับเนื้อผ้าด้านในด้วยนะคะ เพื่อความแข็งแรง จากนั้น ก็นำขึ้นวางบนพิมพ์ นะคะ พิมพ์ทรงกลมที่เราเตรียมไว้แล้ว แล้วก็จัดทรง ให้สวยงามนะคะ จับจีบ แล้วก็ใช้มือลูบปูนเพื่อที่จะให้ เรียบเนียนยิ่งขึ้น จับจีบแล้วก็ลูบไปให้ทั่วทั้ง ตัวกระถางเลยนะคะ ปูนที่มันเป็นก้อนอยู่มันก็จะได้เรียบเนียนขึ้น แล้วเราก็จะใช้ปูนที่เหลือเคลือบไปรอบๆกระถางอีกทีหนึ่ง จะทำให้กระถางแข็งแรงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะจะต้องเคลือบมากเป็นพิเศษ จากนั้นก็นำไปผึ่งให้แห้ง1วันหรือ1คืนค่ะ เมื่อกระถางแห้งแล้วเราก็จะนำมา ถอดแบบพิมพ์ออกนะคะ ก็จะได้กระถางแบบนี้แล้วก็จะใช้ปูนผสมเสร็จอีกเหมือนเดิมผสมน้ำไม่เหลวไม่ข้น ทาเคลือบลงไปบนกระถางด้านในเคลือบจากก้นกระถางก่อนนะคะแล้วก็เคลือบ ด้านข้างกระถาง ตรงด้านล่างก่อน แล้วถึงขยับ ขึ้นมาเคลือบด้านบน นะคะ เมื่อเราเคลือบเสร็จแล้ว ก็ นำไปผึ่งแดดให้แห้ง1วันหรือ1คืนค่ะ นี่แหละค่ะ แบบกระถางที่สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะได้กระถางรูปทรงสวยงามแบบนี้ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ป้านิตเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อ